กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด
วันนี้อาจารย์บอกคุยกันเรื่องคนวิกลจริต สัญญาณจากอธิบดีอัยการประจำสำนักงานอัยการสูงสุด อาจารย์ปรเมศวร์ อินทรชุมนุมมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณสนันท์ครับ
เชิญค่ะ
วันนี้เรามีคนวิกลจริตเยอะเยอะจริงๆเลยนะครับแบ่งกรณีที่ตกน้ำตกท่ากันไปเนี่ยปัญหาที่ผมกำลังจะพูดเราจะทำยังไงกับคนกลุ่มนี้คือวันนี้ยังคิดไม่ออกจริงๆว่าเราจะทำยังไงเพราะว่าดูแล้วเนี่ยมันไปไม่ได้เลยนะครับอย่างคนที่ต้องเสียชีวิตทะเลาะกันและเด็กเข้ารถถูกสะบัดเกาะรถไปตั้งกี่กิโลแล้วไปถึงกระแทกแล้วที่สุดจมน้ำเสียชีวิตแต่เห็นภาพที่เขาหากล่าวหามูลนิธิกันว่าช่วยคนผิดบางทีอันนี้ผมไม่โทษนะครับผมไม่โทษแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเราจะทำยังไงในการควบคุมคนวิกลจริตหนึ่งแหละจะแจ้งพนักงานสอบสวนไหมแจ้งตำรวจให้มาดูก่อนไหมก็แจ้งกันตลอดแต่ก็ยังเอาไม่อยู่นะครับวันนี้ผมบอกว่าใครที่อยู่ที่บ้านมีคนข้างบ้านไม่ค่อยสบายอะนะไม่ค่อยสบายไม่ว่าเกิดจากการติดยาหรือเสพยาหรือเกิดว่าสติวิปลาสอะไรดูค่อนข้างเพี้ยนๆเนี่ยผมว่าช่วยควบคุมดูแลหน่อยเพราะไม่เช่นนั้นแล้วจะเกิดเหตุที่มันไม่คาดคิดขึ้นมาเยอะนี่คนวิกลจริตแท้นะครับไอ้คนนี้วิกลจริตไม่แท้นะอีกพวกหนึ่งนะไอ้พวกหัวร้อนจอดรถเบียดกันนิดหน่อยอะไรหน่อยนี่ไอ้พวกนี้ก็ผมถือว่าน่าจะเรียกว่าเป็นพวกวิกลจริตเหมือนกันนะครับเพราะงั้นคนที่ขับรถใจเย็นๆกันนิดนึงอย่าไปสติแตกระบะแตกกันแล้วผมเห็นดูด่ากันดูยิงกันดูทะเลาะกันก็ฝากนะครับวันนี้ก็สุดสัปดาห์และสุดท้ายแล้วฝนตกแล้วอยู่บ้านเย็นๆนะควบคุมกันหน่อยครับฝากไว้แค่นี้นะครับ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ วันนี้คำถามท่านแรกเนี่ยเริ่มที่คุณสิริพงศ์ค่ะอาจารย์
ต่อเลยครับ ครับ
คือเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ประมาณเกือบ1 ปีนะคะ มีการตั้งผู้จัดการมรดกก็คือเป็นพี่ชายคนโตนะคะมาดำเนินการจัดการเรื่องทรัพย์สินนะคะแต่ปรากฏว่า ยังดำเนินการไม่เสร็จเรียบร้อยเนี่ยขณะนี้ พี่ชายคนโตนี่คือเส้นเลือดสมองแตกแล้วก็
อ๋อ
กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงก็เลยอยากจะสอบถามว่า เราสามารถไปขอตั้งใหม่เลยได้ไหมหรือต้องรอระยะเวลายังไงหรือเปล่าคะ
ไม่ต้องรอครับตั้งใหม่ได้เลยครับ
อ๋อค่ะ
ไปยื่นคำร้องและแสดงเหตุให้ศาลเห็นได้ชัดว่า คนเดิมเนี่ยเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ
คนเดิมเป็นยังไงแล้วก็เหตุผลที่ต้องเปลี่ยนก็ทำได้เลยครับไม่ต้องรอครับ
ค่ะส่วนคุณชัยวัฒน์ก่อนหน้านี้ซื้อรถมา1 คันแล้วก็ใช้ชื่อญาติเป็นชื่อเจ้าของรถนะคะส่วนคุณชัยวัฒน์เนี่ยเป็นคนผ่อนเองแล้วก็รถเขาก็ใช้เอง นะเข้าใจว่าคงมีปัญหาเรื่องเครดิตก็เลยเอาชื่อญาติมาใส่นะคะ ทีนี้ตอนนี้เนี่ยทางไฟแนนซ์
ครับ
มีมาตรการพักชำระหนี้แต่ว่าญาติที่ไปยืมชื่อมาเนี่ยก็ไม่สะดวกมาดำเนินการให้ก็เลยสงสัยว่ากรณีแบบนี้เราเป็นคนผ่อนเองมีหลักฐานการผ่อนทุกงวดเราสามารถไปติดต่อทำเรื่องกับทางไฟแนนซ์เองได้ไหมคะอาจารย์
ได้ครับทำหนังสือมอบอำนาจเลยครับ ทำหนังสือมอบอำนาจให้มอบอำนาจให้เราไป
นะคะ
นะครับแล้วไปติดต่อดูแต่ว่าไฟแนนซ์จะยอมเปลี่ยนแค่ไหนยังไงก็ต้องไปดูกันอีกทีนะครับ
ค่ะ
ทำไปก่อนดีกว่าครับ
ค่ะส่วนคุณรัชนกบอกว่าสามีได้ที่ดินมรดกมาหนึ่งแปลงนะคะแต่ปรากฏว่าเป็นแปลงที่ไม่มีทางเข้าออกที่เขาเรียกกันว่าเป็นที่ดินตาบอดนะคะนะก็เลยขอคำปรึกษาอาจารย์ว่า
ครับ
จะต้องดำเนินการยังไงดีให้เรามีทางออกได้อะค่ะอาจารย์
ก็ไปดูครับทางไหนที่ออกได้ที่สุดอาจจะมีภาระจำยอมหรือถ้ามีทางจำเป็นก็ขอทางออกที่สั้นที่สุดและสะดวกที่สุดนะครับและเดือดร้อนคนที่น้อยที่สุดครับยื่นคำร้องต่อศาลครับผม
ค่ะ ส่วนอีกท่านหนึ่งก็สอบถามมานะอันนี้เป็นเรื่องคุณยายสอบถามแทนคุณยายนะคะคุณทาริกาบอกว่าเมื่อ5 ปีที่แล้วเนี่ยคุณยายได้ทำการโอนบ้านและที่ดินให้กับลูกสาวคนเล็ก นะคะก็คือคุณยายก็กะว่าจะอยู่บ้านหลังนี้ นะจนกระทั่งวาระสุดท้ายแล้วก็อยู่กับลูกสาวคนเล็กให้ดูแลนะคะปรากฏว่าตอนนี้ลูกสาวคนเล็กของคุณยายกำลังจะขายบ้านและที่ดินให้คนอื่น
ครับ ครับ
นะคะก็เลยสอบถามมาว่ากรณีแบบนี้เนี่ยคุณยายสามารถเอาที่ดินกับบ้านคืนได้ไหมคะ
ก็ต้องดูนิดนึงว่าเขาเข้าเงื่อนไขประพฤติเนรคุณหรือไม่นะครับถ้าเราขอถ้าขายแล้วจะไปอยู่ที่ไหนมีที่ให้เขาอยู่มันปกติยายก็อยู่แต่ถ้าขายแล้วปฏิเสธที่จะให้ที่อยู่ก็เอาคืนได้ครับ
ค่ะ คุณอารยาอยากจะทราบว่าไอ้การชนแล้วหนีเนี่ยนะคะโทษมันเป็นยังไงแล้วก็คำพูดที่ว่าตกใจนะขอไปตั้งหลักก่อน <laughs> แล้วค่อยมารับผิดชอบทีหลังเนี่ยมันจะช่วยทำให้มีผลทางกฎหมายอะไรบ้างหรือเปล่าอะค่ะ
ไม่มีผลครับ <laughs> ไม่มีผลครับไปตั้งหลักไม่คือต้องมีสติชนแล้วจะตกใจไงก็หยุดดูก่อน
ค่ะ
ตามหลักทั่วไปนะครับไม่อาจจะอ้างได้ตามกฎหมายทีนี้โทษต้องดูครับว่าถ้าหนีเนี่ยหนีแล้วเขาก็ตายหรือบาดเจ็บโทษไม่เท่ากันครับ ถ้า
ค่ะ
คนตายโทษจะหนักกว่าถ้าบาดเจ็บก็ไม่เป็นไรครับก็ยังเบาหน่อยครับผม
ค่ะ ค่ะค่ะแล้วก็คุณอดุลนะคะสอบถามเรื่องการรับบุตรบุญธรรมนะคะเขาบอกว่าถ้าเรารับบุตรบุญธรรม จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างเนี่ยนะคะผล ของการเป็นบุตรบุญธรรมเนี่ยคือเท่ากับบุตรที่เกิดจาก เชื้อสายของเราเองอย่างนั้นเลยหรือเปล่าอะคะ
บุตรบุญธรรมก็มีสิทธิ์รับมรดกของเราได้นะ
ค่ะ
มีสิทธิ์รับมรดกของเราได้แต่เราเนี่ยรับมรดกของบุตรบุญธรรมไม่ได้บุตรบุญธรรมเนี่ยรับได้ของพ่อแม่บุญธรรมและพ่อแม่ที่แท้จริงครับไม่เท่ากับบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายแต่เขามีสิทธิ์แบบเดียวกับบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายครับ
ค่ะ อ๋อค่ะเดี๋ยววันนี้เพิ่มมาอีก6คำถามนะคะรวมกับเมื่อวานก็เป็น 535 คำถามแล้วค่ะอาจารย์
535เลขดีจังเลยโอเคครับเดี๋ยววันจันทร์คุยกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ปรเมศวร์ อินทรชุมนุมค่ะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด